สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะมาแนะนำให้รู้จักราชินีไม้ใบมอนสเตอร่าค่ะ หรือที่เรียกทั่วไปว่าพลูฉีกหรือพลูแฉก มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลาง พบมากในป่าดิบชื้น ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า มอนสเตอร่า เดลิซิโอซาไลบัม ลักษณะลำต้นเป็นข้อสั้น จัดอยู่ในกลุ่มไม้เลื้อย จุดเด่นอยู่ที่ใบเดี่ยวขนาดใหญ่ โคนใบเว้าลึกเป็นรูปหัวใจ ปลายใบเรียวแหลม ขอบใบหยักลึกเกือบถึงเส้นกลางใบ 5 แฉก ใบหนาผิวมัน มีทั้งสีเขียวเข้ม และใบด่าง ออกดอกตามซอกใบ มีผลสีเขียว จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อผลสุกและส่งกลิ่นแรง มอนสเตอร่าสวยๆต้องมีรูค่ะ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ คนไทยนิยมปลูกมอนสเตอร่าเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ใช้ปลูกประดับบ้านได้ แล้วก็ช่วยดูดซับสารพิษอันตรายในอากาศ ช่วยฟอกอากาศค่ะ ต้นมอนสเตอร่านะคะมีมากกว่า 50 สายพันธุ์ แต่ที่นิยมนำมาปลูกประดับบ้านก็จะมี 3 สายพันธุ์นะคะ มอนสเตอร่าเดริซิโอซา หรือที่เรียกง่ายๆว่ามอนสเตอร่าไจแอนท์ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เม็กซิโกค่ะ มีลักษณะเด่นที่ใบขนาดใหญ่ตามชื่อนะคะ และขอบใบแตกเป็นแฉกสวยงาม ลำต้นตรงแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ดูแลได้ไม่ยากค่ะ สายพันธุ์ที่ 2 คือ มอนสเตอร่าบอสเจียนาอัลโบนะคะ หรือมอนสเตอร่าด่าง แตกต่างจากสายพันธุ์แรกก็คือใบมอนสเตอร่าด่างเนี่ยจะมีสีขาวหรือสีเขียวอ่อนปนบนผิวใบนะคะ ซึ่งเกิดจากการสร้างคลอโรฟิลล์ที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ จะทำให้เกิดเป็นลายที่สวยงาม แล้วก็จะมีราคาสูงขึ้นด้วยนะคะ ของไทยเราก็มีมอนสเตอร่าไทยคอนสเตลเลชันค่ะ เป็นประเภทใบด่างที่สวยงามมากเลย สายพันธุ์ที่ 3 นะคะ เป็นมอนสเตอร่าอแดนโซนีหรือพลูฉลุด่าง เป็นสายพันธุ์ที่หายากนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมด้วยค่ะ อันนี้โดดเด่นด้วยใบที่ฉลุมาพร้อมกับลายด่างสีขาวนะคะ จะโตไวในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมด้วย มอนสเตอร่าชอบแดดปานกลางนะคะ หรือแดดรำไรนะคะ แล้วก็รดน้ำสัปดาห์ละครั้งค่ะ